สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยแล้ว สวัสดีครับน้องวินหยุดสี่วันนะครับน้องวินมาเที่ยวทะเลบางแสน หยุดสี่วันนะครับ สนุกไหมลูก วันนี้เต็มยศเลยนะครับ เดี๋ยวครับรีวิวบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศช่วงวันหยุดสี่วันนะครับ ใครใครอยากมาเที่ยวกับน้องวินบ้าง ดูครับคนเยอะเยอะนะครับท่านผู้ชม คนเยอะไหมเออ
พ่อวันนี้ทำไมไม่ได้เอากล้องโฟร์มาไหม
ลืมไม่มา
แต่ว่า พ่อจะให้แม่ถ่ายได้ไหม
เนี่ยพ่อถ่ายอยู่นี่ไง
เอออีกแป๊บนึงแม่จะมาถ่ายให้ใช่ไหม
ใช่
เราจะได้เล่นเล่นกันสองคน
ครับ ทะเลบางแสนก็ยังมีขยะอยู่นะครับนี่ครับถุงขยะ ไม่สะอาดเลยนะครับ ท่าอะไรน้องวินว่ายท่าน้ำท่าอะไร
ว่าจะทำท่าลอยตัวอะไรทำไม่ได้อะ
นะ เดี๋ยวน้องวินจะทำท่าลอยตัวนะครับ ดูครับดูครับดูครับ เออ <laughs> ท่าลอยตัวอะไรอย่างนั้น
ตื้นนะพ่อ
น้ำมันตื้นเกินไปนะ
ไม่ได้ทำ
ถ่ายไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นบางแสนนะครับเดี๋ยวแพนไปให้ดูครับ หาดบางแสนนะครับ ก็ยาวสุดลูกหูสุดลูกตานะครับ คือรถมันก็จะติดมากๆนะครับเวลามาเที่ยวนะครับ สี่วันนี้รถรถติดไหม
บางแสนระยอง
ระยองอะไรชลบุรี
เวลาเล่น
อืม อย่าอย่าวินวินวินอุ้ยกองหญ้า โอ้โหเด็กนะครับไม่รู้ ไปเรื่อยนะครับทะเลบางแสนโอ้โหดูน้องวินว่ายน้ำครับ น้องวินว่ายน้ำเป็นยัง
เป็นอยู่ในน้ำ
โอ้เดินน้องวินลอยได้ครับโอ้ใช้วิชาตัวเบานะครับตอนนี้น้องวินใช้วิชาตัวเบาโอ้ยลอยได้อย่างไรเนี่ยท่านผู้ชม เหลือเชื่อจริงๆชมหน่อยละ ชวนท่านผู้ชมมาเล่นหน่อย มาเล่นน้ำกับน้องวินนะครับน้องวินมาบ่อยๆบางแสนนี่ มันสนุกตรงไหนบางแสนบอกพ่อหน่อย มันใกล้กรุงเทพนะครับสามารถไปกลับได้เลยใช่ไหมขับรถมากี่ชั่วโมงถึง โอ้ยหนึ่งชั่วโมงเหรอขับกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ ใช้เวลาเดินทางประมาณถ้าจากกรุงเทพประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับถ้ารถไม่ติดถ้าติดก็ประมาณสามสี่ชั่วโมง
สามชั่วโมงกว่า
สุดเกือบสามชั่วโมงแล้วแหละถ้ารถไม่ติดนะเราขับเร็วแต่ถ้ารถติดก็ สี่ชั่วโมงสามสี่ชั่วโมง แต่วันนี้รถติดมากเรามามาตั้งแต่กี่โมง แปดโมงกว่าๆนะครับถึงก็อยู่
แปดโมงตรงนั่นแหละแปดโมงกว่า
มันไม่ตรงเลยแปดโมงกว่าก็แปดโมงกว่ามาถึงนี่ประมาณเที่ยง
เกือบตรง
บ่ายโมง
เอาแขนลงไปทุก
น้องวินว่ายท่าอะไร นี่ครับตอนนี้วิชาน้องวินใช้วิชาตัวเบานะครับโดยที่ ปล่อยมือนะครับไม่ได้อะไรเลยนะครับโอ้โหลอยได้เฉยเลย มันลอยเพราะอะไรมันอ้วนใช่ไหม ตามหลักการวิทยาศาสตร์ มันอ้วนใช่ไหม มันมีอะไรนะ ลมอยู่ในท้องเยอะเหรอ มันไม่ได้ตดนะครับท่านผู้ชมมันก็เลยแบบลอยได้ เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ผู้ชม นี่ครับเห็นไหมครับ นี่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 เห็นไหม ไม่ได้ขยับตัวนะเอ้ย เพราะน้ำทะเลมันเค็มนะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้ นี่ท่าอะไร ท่ากองก้น ท่ากองตูดท่ากองก้น
ถ้าจะในน้ำถ้าใช้ทางเนี้ย
อืม โอ้ยทำได้ไงครับ หายเลย เก่งมากนะครับ ความหล่อของน้องวินครับดูความหล่อของน้องวิน เอ้ย ปลาพยูนลอยน้ำตอนนี้เป็นปลาพยูนลอยน้ำ เมื่อกี้พ่อเห็นปลาพยูนลอยน้ำด้วย เห็นปลาพยูนลอยน้ำ เอ้ย ปลาพยูนลอยน้ำนะครับท่าน หมุนสามร้อยหกสิบห้าองศาครับตอนนี้ พาโนรามาครับสามร้อยหกสิบ ได้อีกหนึ่งนาที
แม่จะแม่ก็จะมาถ่ายให้ใช่ไหม
ใช่ โอ้น้องวินว่ายน้ำครับน้องวินว่ายน้ำเป็นด้วย น้องวินว่ายน้ำเป็นด้วย โอ้ดูดูบนหน้าบด โอ้
พยายามหน่อยท่าเนี้ย
ดูบนหน้าบดนะครับโอ้ น้องวินก็ได้ห่วงยางมาแล้วนะครับ เอาขึ้นห่วงยางได้ขึ้นห่วงยางเล่นนะเพื่อนดูนายไปเล่นไปเล่นกับพี่ณดลไป ไปเล่นกับพี่ณดลนั่นไป เออจะนั่งได้ไหมครับท่านผู้ชม จะนั่งห่วงยางได้ไหมโอ้ เอา หงายท้องนะท่านผู้ชม มันจะนั่งท่าไหนครับ เอาเอา เอาทำไมมันยากจังเลยแต่ละท่า เอาเอาไปแล้วไปแล้ว
ทำท่านี้ก็ได้
เออ เออ โอ้คลื่นยักษ์มาแล้วคลื่นยักษ์สึนามิมาแล้วนะครับ โอ้ คลื่นยักษ์มาอีกแล้วครับ คลื่นยักษ์มาอีกแล้วโอ้เรือไทยนี่ของเรา เรือไทยของเรากำลังจะล่มหรือเปล่า ตอนนี้น้องวินก็ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น น้องวินก็ล่องเรือไปเรื่อยๆนะครับเพื่อตามหาตามหาอะไร มาอีนะครับ เพื่อให้อะไรมาอี เอาหัวใจแห่งเทฟิติ คืนแก เอา ก็ใช่ไหม เอาหัวใจแห่งเทฟิติไปคืนเกาะเกาะอะไรฮะ
ก่อนเทสติมารดาคือผู้ให้กำเนิดนะ
มารดาคือเกาะเกาะผู้ให้กำเนิดมารดาหัวใจแห่งเทฟิติไม่ใช่เหรอ ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่ไม่รู้ จะไป
ไปไหน
แล้วว่าหลับตาก่อน
บ๊ายบายครับเดี๋ยวน้องวินก็เล่นกันนะครับ มานี้มานี้
ไม่ลึกไปหรอกพ่อ ตามมามีนะ มีจะทำท่าแบบว่ากลัวให้ดูปะ
เออ เอาบ๊ายบายท่านผู้ชมวันนี้บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนสิบนาทีแล้วบ๊ายบายครับ
สามครั้งนะ
บ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบา
ขอดูท่า
ย
ให้ดูท่าเท่ๆก่อนนะ
อ่าได้ได้สุดท้ายแล้ว อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจริงแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่า